กนกวรรณครับ โอ้โหโดนหมัดคืนไปเหมือนกันครับล้ม
ริมครับ วันนี้ จะเป็นวันที่คนไทยภูมิใจครับแต่ว่าบนเวทีนี้ไม่รออะไรเลยครับใส่กันแล้วครับ
เอาครับกนกวรรณครับ โอ้โหโดนหมัดคืนไปเหมือนกันครับล้ม
ถูกแล้วครับนี่เป็นของขวัญของแฟนมวยครับเอายัดเข่าซ้ายกนกวรรณยัดเข่าขวาใช้ความแข็งแกร่งครับ
โดนเข้าไปครับ
ตันกว่ากนกวรรณเตะซ้ายและต่อยหมัด 1-2 โอ้โดนศอกไม่กลัวครับสับคืน
ถีบซ้ายครับเตะขวาครับกนกวรรณ รวบสับศอกสับคืนไปมายัด ซ้ายหลุดเอาโดนแข้งขวาเหมือนกันครับ
โอ้โห
กนกวรรณชนะไปครับ
พอกัน
ดิงทิ้งเขาสับมือชก
โอ้โหแข้งแรกครับใจก็ว่าไม่ทีเดียวได้เหมือนกันแต่ว่าดูกนกวรรณหมัดก็ไม่กลัวเอาดูในพยายามจะขวางครับ ทิ้งเทียวว่าขวางแล้วแน่ขวาง
ซ้าย ถีบมาครับ
แล้วเลยครับ10-9ทั้ง3เสียงครับ กนกวรรณเองนี่เธอมั่นใจแล้วครับ2ยกเธอคะแนน
พยายามที่จะเดินเข้าหาล็อกวงในตีครับ
ตีเข้าไปเอาไป ไหนศอกก็ยังไม่แม่นเอาโดน